มีคำถามเข้ามานะครับถามว่าแนวโน้มผลการดำเนินการในช่วงไตรมาส 1จะเติบโตจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือไม่ เพราะอะไรปีนี้บริษัทมีตั้งเป้ารายได้เติบโตเท่าไหร่จากปีก่อนเนื่องจากปัจจัยอะไร และบริษัทมีการตั้งงบลงทุนไว้เท่าไหร่ใช้ทำอะไรบ้างครับผมตอบทีละข้อนะครับ ก็คือแนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาส 1ของปี 2566 ถ้าเทียบกับไตรมาส 1ของปี 2565 คิดว่าจะมีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของรายได้เนื่องจากว่าเรามีลูกค้าที่เพิ่มเข้ามาในรอบปีของปี 2565 แล้วก็มีลูกค้าที่เพิ่มเข้ามาในช่วงไตรมาส 1ของปี 2566 นะครับ ข้อ 2 ปีนี้บริษัทตั้งเป้ารายได้เติบโตเท่าไหร่จากปีก่อน คือในอดีตตั้งแต่บริษัทเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยบริษัทมีอัตราการเจริญเติบโตนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 15% ต่อปียกเว้น 2 ปีที่เป็นช่วงของการระบาดของโควิดช่วงนี้เนี่ยบริษัทได้มีการขยายตัวค่อนข้างมากนะครับทำให้มีการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ในสัดส่วนที่ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในรอบปีนี้เนี่ยบริษัทก็คิดว่าบริษัทจะตั้งเป้าการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับปัจจัยก็คือเนื่องจากบริษัทเนี่ยต้องมีการลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ มีลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ ปีนี้ตั้งงบลงทุนไว้เท่าไหร่และใช้ทำอะไรบ้าง งบลงทุนของบริษัท เกือบทั้งหมดนะครับเป็นการลงทุนที่จะเพิ่มฟีดรถนะครับบริษัทเนี่ยมีการวางแผนที่จะใช้เงินลงทุนเนี่ยประมาณสัก150ล้านบาทในการที่จะขยายรถโดยที่บริษัทตั้งเป้าว่าในปีนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มนะครับในส่วนของรถ แวนซึ่งเป็นรถน้ำมันอยู่นะครับสำหรับอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรม ไซจิกของทางบริษัท ส่วนที่2เนี่ยเป็นการเริ่มทดลองที่จะนำรถบัสหรือว่ามินิบัสไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มเข้ามาให้บริการในสัดส่วนที่มากขึ้นนะครับ บริษัทมีแผนจะซื้อ EV ทั้งหมดกี่คันและเป็นรถประเภทไหนบ้างในปีนี้ต้องเรียนว่าการซื้อรถ EV เนี่ยอยู่ที่ความต้องการของลูกค้านะครับลูกค้าเนี่ยมีความต้องการในปริมาณที่ค่อนข้างมากแต่ว่ามันก็จะมีบาง เส้นทางแล้วก็บางลักษณะการใช้งานเท่านั้นที่เหมาะสมที่จะใช้รถ EV ปีนี้เนี่ยบริษัทตั้งเป้าไว้ว่าอาจจะขยายในส่วนของตัวรถ EV เนี่ยอีกสักประมาณ 20-30 คันนะครับที่จะเพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้บริษัทดูแล้วความเหมาะสมเนี่ยเป็นเรื่องของตัวรถมินิบัสมากกว่าที่จะเป็นรถบัสนะครับแล้วก็ในส่วนของรถแวนเนี่ยยังไม่ได้มี Product ที่เข้ามาตอบโจทย์ในตลาดนะครับช่วงนี้บริษัทก็กำลังศึกษาอยู่ การดำเนินงานในปีนี้มีประเด็นกังวลเรื่องใดบ้างก็ต้องบอกว่าจาก การประเมินเนี่ยบริษัทก็จะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ก็คือเปลี่ยนถ่ายในเชิงของเทคโนโลยีนะครับการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยก็จะมี ความต้องการนะครับทั้งภาคสมัครใจและก็ภาคบังคับเนื่องจากว่า ทางภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องตอบสนองต่อ การ ลดกระแสการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงรถจะมีปรากฏให้เห็นอยู่มากในครึ่งปีแรกของปี 2023 อัตรากำไรข้างต้นจะมีโอกาสกลับไปที่ 20% หรือไม่และในปีไหน บริษัทคาดว่านะครับในไตรมาส 1เนี่ยจะปรากฏค่าใช้จ่ายในเรื่องของการปรับปรุงสภาพรถอยู่บ้างนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยในไตรมาส 2 3 4เนี่ยบริษัทคาดว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยจะกลับสู่อัตราส่วนเดิมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีคำถามเพิ่มเข้ามาจาก